ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิรัญญาเสนาลิศนะคะ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตเทศบาลศรีสวัสดิ์วิทยาค่ะ ค่ะ ในประเด็นของการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชนนะคะ ก็เป็นภารกิจ ถือว่าเป็นภารกิจหลักภารกิจหนึ่งของโรงเรียนนะคะ ซึ่ง โรงเรียนนะคะก็โรงเรียนโดยโดยเฉพาะโรงเรียนเราเนี่ยโรงเรียนสาธิตเทศบาลศรีสวัสดิ์วิทยา เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ใจกลางชุมชน แล้วก็เป็นชุมชนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นภารกิจสำคัญอย่างหนึ่งของเราก็คือในเรื่องของการ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างชุมชนนะคะ ในแนวทางในการดำเนินการการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนโรงเรียนก็ดำเนินการผ่านโครงการแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะคะ ทั้งที่เป็นโครงการที่บรรจุไว้ในแผนปฏิบัติการนะคะ แผนแผนพัฒนาการศึกษานะคะ ซึ่งเป็นแผนใหญ่ของโรงเรียนนะคะ มีระยะเวลาในการดำเนินการ ห้า ปีนะคะ แล้วก็ ทั้งโครงการที่บรรจุไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณนะคะ เป็นแผนที่เราใช้งบประมาณในการดำเนินการนะคะ ในในแต่ละปี นอกจากนั้นนะคะ ในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์เราก็ผ่านกระบวนการหรือว่าผ่านในส่วนของกิจกรรมต่างๆของชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเข้าพรรษานะคะ กิจกรรมทำบุญต่างๆ หรือว่ากิจกรรม ที่เป็นสาธารณะ การบำเพ็ญสาธารณะนะคะต่างๆ เราก็จะได้นำคุณครูแล้วก็นักเรียนเข้าไปมีส่วนร่วมในในจุดนี้นะคะ ก็ ผ่านทั้งในรูปแบบของการทำในรูปแบบของแผนนะคะซึ่งได้บรรจุไว้ในแผนปฏิบัติการนะคะบรรจุทำเป็นแผนกลยุทธ์ทำเป็นการพัฒนาในรูปแบบของกลยุทธ์ต่างๆในในแผนพัฒนาการศึกษานะคะแล้วก็เป็นกิจกรรมถือว่าเป็นกิจกรรมก็แล้วกันนะคะที่เป็นกิจกรรมของชุมชนกิจกรรมของ จิตสาธารณะอย่างเงี้ยค่ะที่ที่โรงเรียนเราได้ดำเนินการนะคะ ในส่วนของชุมชนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือว่า พี แอล ซี นะคะก็ เป็นเป็นกระบวนการในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนนะคะถือว่าเป็นกระบวนการในการบริหารสถานศึกษาด้วยนะคะก็ในรูปแบบของเรานะคะเราก็มีการดำเนินการอยู่สองรูปแบบนะคะ กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมที่ทางโรงเรียนของเราจะทำเป็นปฏิทินอยู่แล้วนะคะก็คือคุณครูในโรงเรียนทุกคนนะคะจะต้องมีการ เปิดชั้นเรียนนะคะเป็น model teacher นะคะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะคะหรือว่าเพื่อนครูในกลุ่มในสายชั้นหรือว่าในสาขาวิชาเอกได้เข้าไปสังเกตการสอนนะคะได้เข้าไป observe ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะในในนโยบายของโรงเรียนเราก็คือคุณครูหนึ่งคนนะคะจะต้องเปิดชั้นเรียนอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อหนึ่งภาคเรียนนะคะทีนี้การกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพของเราหรือ พี แอล ซี ของเราจะมีการรันกิจกรรมมีตารางการเปิดชั้นเรียนของคุณครูนะคะตั้งแต่คุณครูคนแรกถึงคุณครูคนที่สามสิบนี่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะอันนี้คือกิจกรรมที่เป็น กิจกรรมหลักของโรงเรียนของเรานะคะเป็นกระบวนการในการ บริหารสถานศึกษาของเรานะคะในส่วนที่สองนะคะโรงเรียนก็ได้มีชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพร่วมกับเทศบาลด้วยนะคะตรงนี้เพิ่งจะจัดกิจกรรมไปเมื่อเดือนที่แล้วก็คือจะมีการเปิดชั้นเรียนของคุณครูในแต่ละโรงเรียน นะคะอะอย่างเช่นคุณครูโรงเรียนเรานะคะเป็นเป็น model teacher ในการเปิดชั้นเรียนก็จะมีคุณครูจากโรงเรียนอื่นๆในเขตเทศบาลทั้งทั้งทั้งแปดโรงเรียนเข้ามาร่วมสังเกตการสอนแล้วก็ observe แล้วก็ แล้วก็มีการ reflect กันนะคะมีการสะท้อนคิดกันเพื่อที่จะนำปัญหานะคะแล้วก็ข้อดีข้อด้อยหรือว่าข้อควรพัฒนาในการจัดการศึกษา ในการจัดการเรียนการสอนในชั่วโมงนั้นๆนะคะไปไปไปพัฒนาในชั่วโมงต่อๆไปนะคะซึ่งก็ในเรื่องของ พี แอล ซี นี่ก็ถือว่าโรงเรียนเราก็มีความโดดเด่นแล้วก็ทำเป็นต่อเนื่องทั้งในส่วนของรูปแบบการบริหารจัดการภายในโรงเรียนของเราคุณครูเราก็เปิดชั้นเรียนทุกคนอยู่แล้วนะคะนอกจากนั้นเรายังไปร่วมกับเทศบาลในในการเปิดชั้นเรียนตรงนี้ด้วยก็ได้ความคิดที่หลากหลายนะคะได้มุมมองในการจัดการกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลายนะคะนอกจากนั้นนะคะเรายังมีผู้เชี่ยวชาญนะคะถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญจากทางคณะศึกษาศาสตร์มมสที่ลงมา ทำหน้าที่ในการ observe ร่วมกับเราแล้วก็สะท้อนคิดร่วมกับเราก็ได้มุมมองในการพัฒนาการศึกษาที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของเรื่องระบบประกันคุณภาพการศึกษานะคะเราก็ใช้ รูปแบบ พี ดี ซี เอ นะคะก็คือเป็นวงล้อการพัฒนาในรูปแบบของ พี ดี ซี เอ นะคะในส่วนของขั้น P ก็คือขั้นขั้นของการวางแผนนะคะขั้นของการวางแผนตัวนี้ในหนึ่งรอบปีนะคะในหนึ่งรอบปีการศึกษาเราก็จะพอจบปีการศึกษาปุ๊บเราจะมีการ สวอต สวอต นะคะเพื่อที่จะได้ให้เพื่อที่จะได้ทราบถึงจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคในการพัฒนาโรงเรียนใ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 นรอบปีที่ผ่านมาเพื่อที่จะวางแผนในรอบปีต่อไปนะคะเมื่อเราได้ข้อมูลจากการ สวอต ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำข้อมูลตัวนี้มา เป็นข้อมูลในการไปปรับปรุงแผนพัฒนาการศึกษาของเราแล้วก็นำกิจกรรมโครงการนะคะที่เราคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ตัวนี้ไปบรรจุไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีนะคะอันนี้ก็คือในรูปแบบของ ขั้น P นะคะก็คือขั้นวางแผนก็คือจะเริ่มมาตั้งแต่การ สวอต นะคะแล้วก็เอาไปบรรจุไว้ในแผนนะคะทำเป็นกลยุทธ์ต่างๆในการพัฒนานะคะในส่วนของขั้น D นะคะขั้น D ก็คือในช่วงของการดำเนินการนะคะเราก็ นำข้อมูลที่เราได้นี่แหละไปทำเป็นโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปีนะคะแล้วก็มีการดำเนินการตามโครงการที่เราได้วางแผนมานะคะ ในส่วนของขั้น C นะคะก็คือการช่วงของการติดตามและประเมินผล นะคะในทุกๆกิจกรรมก็จะมีขั้นตอนของการติดตามและประเมินผลโครงการอยู่แล้วตรงนี้เราก็ใช้รูปแบบการประเมินผลเป็นอ่า เป็นซิปโมเดลนะคะที่จะมาใช้ใช้ในการประเมินผลโครงการตรงนี้นะคะแล้วก็ขั้น A นะคะก็คือการปรับปรุงก็ หลังจากอย่างที่บอกคือมันเป็นวงล้อนะคะคือมันเป็นวงล้อพอเราทำตั้งแต่วางแผนดำเนินการแล้วก็ติดตามประเมินผลมาแล้วเราก็จะมาสรุปรวมแล้วก็นำข้อมูลตรงนี้มาใช้ในการ ปรับปรุงและพัฒนาในวงรอบต่อไปหรือในปีการศึกษาต่อไปค่ะ เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะทางโรงเรียนก็เพิ่งจะได้รับข้อมูลว่าโรงเรียนของเรานะคะจะได้รับการประเมินคุณภาพภายนอกจากสมศนี่ปีปีการปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือปีนี้นะคะเราก็กำลังเตรียมการอยู่พอดีนะคะอันดับแรกเลยก็คือเราก็ต้องมาทบทวนมาตรฐานการศึกษานะคะมาตรฐานการศึกษาทั้งทั้งสามด้านตามตามหลักประกันคุณภาพการศึกษา นะคะแล้วก็การทบทวนนี้นะคะเราก็จะต้องคงจะต้องได้เอา เอส เอ อาร์ มาทบทวนนะคะ ไม่น้อยกว่าสามปีนะคะที่เราจะต้องนำนำมาทบทวนย้อนหลังนะคะแล้วก็วางแผนการประกันคุณภาพใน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 ปีนี้ให้ให้มีความเข้มข้นนะคะแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะในขั้นตอนของตรงนี้ก็คือคงจะต้องทบทวนในส่วนของมาตรฐานแล้วก็ เอส เอ อาร์ ที่เราได้รายงานไปค่ะ ค่ะการประกันคุณภาพการศึกษาส่งผลกับผู้บริหารครูและนักเรียนอย่างไรนะคะอันดับแรกเลยก็คือโดยหลักของการประกันคุณภาพการศึกษาก็คือการตรวจสอบหรือว่าการรับรองคุณภาพการจัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษานะคะตามมาตรฐานการศึกษาซึ่งถือว่าเป็นเป็นเป็นงานปกติงานหลักของเราอยู่แล้วในในในการจัดการศึกษานะคะเพราะฉะนั้นการประกันคุณภาพการศึกษามันจะมีผลกับผู้บริหารนะคะก็คือผู้บริหารก็จะได้ได้ข้อมูลในการวางแผนนะคะได้ข้อมูลได้จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคทั้งหมดในโรงเรียนตามมาตรฐานการศึกษานะคะเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการวางแผนการพัฒนาการศึกษาในวงรอบต่อไปหรือในปีการศึกษาต่อไปนะคะสำหรับครูนะคะครูก็คงจะเป็นในส่วนของแต่ละมาตรฐานนะคะที่พอคุณครูได้ได้ทำในส่วนของการประกันคุณภาพแล้วนะคะคุณครูก็จะทราบถึงผลการดำเนินการนะคะทราบถึง ผลการดำเนินการของแต่ละมาตรฐานนะคะทั้งที่คุณครูรับผิดชอบและไม่ได้รับผิดชอบเพื่อที่คุณครูก็จะได้เห็นปัญหาอุปสรรคหรือว่าจุดดีจุดแข็งตรงนี้หรือจุดด้อยตรงนี้เพื่อไปวางแผนในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนหรือจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรซึ่งเป็นหน้าที่หลักของคุณครูเพื่อพัฒนาในในในวงรอบต่อไปเช่นเดียวกันนะคะในส่วนของนักเรียนนะคะเมื่อมีการประกันคุณภาพการศึกษานักเรียนเราก็ได้รับการพัฒนาเป็นไปตามมาตรฐานนะคะเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ในหลักสูตรนะคะเป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาชาตินะคะแล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานของหลักประกันคุณภาพการศึกษาซึ่งมันจะครอบคลุมทุกด้านแล้วก็ทำให้เด็กเราเนี่ยสามารถที่จะ เป็นคนดีนะคะเป็นคนเก่งแล้วก็สามารถที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างอย่างมีความสุขอันนี้ก็คือหลักใหญ่เลยของการประกันคุณภาพการศึกษาค่ะ